เฮ้ยโยสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับผม ตอนนี้คุณกำลังอยู่ผมเฟิร์สออกซิเจนกันในเกม Minecraft ไม่ได้เกมนะครับผมก็คลิปนี้นะฮะเราจะมาเล่นใน Bedwar นะครับ ซึ่งช่วงนี้ถ้าเกิดผมเล่น Bedwar นะฮะสลับกับ Skywar ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ คือไม่รู้จะเล่นมินิเกมอะไรนะฮะ ซึ่ง Crazy War นะครับปกติผมก็ไม่เล่นคนเดียวอยู่แล้วนะครับ เพราะผมกากนั่นเองนะฮะ แล้วก็ไปเล่นกับรุ่นน้องก็ไม่ได้นะฮะ อย่างเช่นน้องเอ็มนะฮะ ซึ่งเพราะว่าน้องเอ็มนั้นเขา โรงเรียนเปิดแล้วนะฮะซึ่งก็เลยไม่ค่อยมีเวลาเล่นด้วยกันเท่าไหร่นะฮะ ซึ่งไอแตมก็ไม่รู้ไปไหนนะฮะผม ตอนนี้ก็เหลืออยู่ไม่กี่คนแล้วนะฮะผม เดี๋ยวหลังจากนี้ก็อาจจะมี Murder นะครับมาผสมปนเปบ้างนะฮะผมก็สลับกันไปนะฮะทุกๆเช้านะครับ ก็รอดูกันได้นะครับ ตอนเช้านะฮะอาจจะไม่ใช่แค่ คลิป มินิเกมที่ผมเล่นคนเดียว หรือเล่นกับรุ่นน้องนะฮะอาจจะเป็นมินิเกมที่ผมเล่นกับผู้พิโวตก็ได้นะครับ ซึ่ง ก็เล่นกับทุกคนแล้วกันนะฮะ คิดซะว่าผม เล่นกับทุกคนที่ผมเล่นกันประจำอยู่แล้วนะฮะ นะครับเอาง่ายๆเป็นคลิปมินิเกมทั้งหลายนะฮะจะลงตอนเช้านะครับ แล้วก็ส่วนตอนบ่ายจะเป็นคลิปอย่างอื่นนะฮะที่ไม่ใช่มินิเกมนะครับผมหรืออาจจะเป็นมินิเกมลงซ้ำนะฮะ ก็ไม่แน่นอนเหมือนกันนะครับต้องแล้วแต่วันนะครับว่าวันนั้นจะมีคลิปอื่นลงหรือเปล่านะฮะ ส่วนตอนบ่ายส่วนตอนเย็นนะฮะตอน 6 โมงเย็นนั่นเองจะมีคลิป ซีรีส์ ที่ผม run นะครับผมก็จะเป็นซีรีส์ ซิงไอSEO Server แล้วก็อะไรอีกวะ Hardcore อะไรอีกช่างมันเถอะนะฮะจำไม่ได้นะครับลืมหมดแล้วนะฮะ ไม่รู้ว่ามีอะไร run ไม่รู้ว่าผม run อะไรไปบ้างนะฮะ เยอะมากนะฮะเยอะจนลืมแล้วนะฮะ โอเค เราได้ของมาอยู่นิดหน่อยนะฮะ สีฟ้าอยู่กลางใช่ไหม หรือสีฟ้าไม่อยู่ สีฟ้าน่าจะอยู่กลางแล้วนะฮะน่าจะยึดเพชรใช่ใช่ใช่ เห็นเมื่อกี้รายชื่อเพิ่งโดดลงไป เพิ่งเห็นชื่อมันโดดลงไปเมื่อกี้ ใช่เปล่าวะ หรือผมตาฝาดวะ แป๊บนึงนะฮะ โอเค อ๋อนั่นไงนั่นไงฟ้าใช่ใช่ใช่จริงด้วยนะฮะ นี่ฟ้านั่นฟ้านั่นฟ้า นั่นฟ้าครับผม ฟ้าคงไม่มาหาเราหรอกมั้งนะฮะ เอ้ยฟ้าไปแล้วฟ้าไปแล้วรีบต่อบล็อกนะฮะ 1 2 3 เรา ต่อบล็อกธรรมดานะฮะเพราะว่าฟ้ามันขุดทางทิ้งแล้วนะฮะ เหมือนมันรู้ชะตาเหมือนมันจะรู้ชะตากรรมนะฮะว่าถ้าเกิดมันไม่ขุดทางทิ้งนี่บ้านมันแตกแน่ๆนะฮะ โอเค ก็น่าสนใจดีนะ อันนี้เก็บมานะฮะ แล้วผมจะกลับไงวะเนี่ย นั่นดิ ผมจะกลับยังไงวะ อ๋อนี่ไงนี่ไง ขุดตรงนี้ได้ไหมไม่ได้ ได้อยู่ได้อยู่ นี่นี่ โดดโอเค ไปฮะเรากลับไปทำชุดกันดีกว่านะครับ ปึ๊บ เก็บนะฮะอันนี้เอาออกมานะฮะเพื่อที่จะทำ ชุดเหล็กนะครับผม โอเค ถือว่าไม่เลวนะฮะตอนนี้นะครับถือว่ากำลังโอเคนะฮะ ไม่กากเกินไปแล้วก็ ไม่กากเกินไปนะฮะไม่กากเกินไปก็คือไม่กากเกินไปนะฮะ ไม่มีแล้วก็นะฮะ <laughs> เมื่อกี้พูดผิดนะฮะ ลืมไปเหรอครับนะฮะ ไอ้ไปแล้วไปลุยกลางกันดีกว่า เอ๊ะหรือยังไม่ไป ยังดีกว่า นี่ไง สาเหตุที่ยังก็เพราะอย่างเงี้ยนะฮะ ไอ้ไปลุยได้แล้ว สีฟ้าจ๋า พี่กำลังจะไปหาเดี๋ยวนี้ละจ้ะ 2โอเคให้มันต่อมาให้มันต่อมานะฮะ ให้มันต่อมาให้มันต่อมานะฮะเท่านั้นแหละฮะ เราก็จะบุกฐานมันนะฮะ โอเค เรียบร้อยนะฮะเท่านี้แหละฮะเอ้ย เรียบร้อยนะฮะ ปึ๊บปึ๊บ มันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย โอเคเรียบร้อย คิดว่าจะไม่รอดละ มันพลาดนะฮะมันพลาด ชุดใหญ่เลยนะฮะ เราก็พลาดเหมือนกันนะฮะ หาไอ้นั่นมันไม่เจอนะฮะ หาไอ้อะไรนะหาเตียงมันไม่เจอนะครับ เกือบตายเลยนะฮะ การหาเตียงนี่ช่างโหดร้ายซะเหลือเกินนะครับผม เราขุดออกมาด้วยนะฮะ ขุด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  ขุดกลับบ้านขุดกลับบ้านนะฮะขุดกลับไปกันบ้านนะฮะเฮ้ยมันมีคนกลับไปบ้านมันมีคนไปบ้านมันมีคนไปบ้านเราไม่ไม่อย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใคร เข้าใจ ไหม มาอย่างนี้ไม่ตายก็ให้มันรู้ไป มึงตายมึงตายมึงก็ตายไม่ใช่กูตายมึงก็ตาย มึงต้องตายกูตายก็ได้ มึงเล่นอย่างนี้กูตายก็ได้ มาเจอกูแน่เจอกูแน่ มึงเจอกูแน่ มึงเจอกูแน่แน่ มา เจอกูแน่แน่ เจอกูนั้นเจอกูแน่แน่เจอกูแน่แน่ ไอ้สอง จะเล่นอย่างพี่อะนะ ไปฝึกมาก่อน นี่กินไป ไปเราเอาของไปให้หมดอะ มีอะไรเราเอาไปให้หมดอะ ต่อทางไปตั้งเยอะแยะเนี่ยโหเกะกะ ไป น้ำเงินใช่ไหม น้ำเงินใช่ไหม ได้เลยน้ำเงินจ๋า ได้เลยจ้ะ จะเล่นอย่างนี้กับพี่อะได้เลยจ้ะ ไหนขอพี่ดูฐานหน่อยเจ๊ หน่อยเจ๊หน่อยเจ๊ ฐานเป็นอย่างนี้นี่เอง อ๋อฐานเป็นงี้นี่เอง ฐานเป็นงี้นี่เอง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  ฐานเป็นงี้นี่เอง ฐานเป็นงี้นี่เองถอยก่อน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  ถอยก่อนถอยก่อนถอยก็เพราะงี้ไงถอยก็เพราะงี้ไง จะเล่นกับพี่ไม่ดูตามม้าตาเรือไอ้น้อง พลาดแล้ว นั่นฐานใครวะฐานเขียวฐานเขียวแตกไปแล้ว ฐานแดงโอ้โหฐานแดงโหด ฐานแดงที่ไม่ค่อยอยากยุ่งเลย แดงมันเอาของกลางเหรอมันยึดกลางได้เหรอเพิ่งรู้ว่าเนี่ย เอาไงกับมันดีวะ คิดแป๊บคิดแป๊บ ต้องหาวิธีกำจัดมันนะฮะ เราลำบากนะครับผมเพราะว่าเราไม่มีของอะไรเลยนะครับ ที่แน่ๆต้องใช้อันนี้นะฮะ เก็บเข้าไปนะฮะ ยังไงเราก็มีโอกาสใช้ได้แค่ครั้งเดียวอยู่แล้วนะฮะเราไม่ต้องไป เราก็เอาออกมาใช้เลยนะฮะไม่ต้องกลัวตายอะไรทั้งนั้นนะฮะ มีอะไรไหม เอาออกมาทำบล็อกให้เยอะๆก่อนดีกว่านะฮะ โอเค ขาดทองอีกแค่หนึ่งนะฮะโอเคได้ทองมาอีกหนึ่งพอดี หลังจากนั้นก็จะทำอันนี้ได้นะครับแล้วก็ใส่นี่ไปนะฮะ อันนี้เก็บไป มีตีไวยัง มีแล้ว งั้นผมก็ต้องทำอันนี้นะฮะทำเป็นชุดเกราะแล้วนะฮะ เก็บไปก่อนถ้างั้น ไปแล้วกลับ ไปสะสมของก่อนนะฮะ ทำเพชรทำอะไรให้โหดก่อนนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปเจอกับสีแดงนะฮะ ระหว่างนี้เราต้องคอยกดแท็บดูกดแท็บดูด้วยนะครับว่า สีขาวตายหรือยังนะฮะ ถ้าสีขาวเตียงแตกแล้วนะฮะก็ต้องระวังไว้นะครับเพราะว่า สีแดงมันจะเหลือแค่เราคนเดียวนะครับ มันจะฆ่าเรานะฮะ มันจะไล่ฆ่าเราแน่ๆนะครับเพราะของมันโหดนะครับมันมั่นใจในฝีมือตัวเองแน่ๆ นะฮะ ถ้าเหลือ 1-1 คือยังไงผมก็แพ้นะครับเพราะว่ายังไงเราก็ไม่มีโอกาสตีบ้านอยู่แล้วนะฮะ ผมไม่สามารถตีบ้านมันแตกได้หรอกผมรู้นะฮะ ของแม่งโหดมากนะครับ โอเคเก็บไป โอเค เยี่ยม อันนี้เก็บไป เดี๋ยวเราต้องทำ เป็นอะไรนะ ธนูนะฮะเดี๋ยวเราต้องแลกธนูมานะฮะ ของสำคัญตอนช่วงนี้นะครับ ธนูนี่เดี๋ยวใช้เป็นทองแลกแล้วกันนะฮะ ไม่ต้องเป็นเอเมอรัลนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราก็ต้องไปทำไอ้นี่ด้วยนะครับ หลังจากที่เราทำธนูเสร็จใช่ไหมเดี๋ยวเราต้องทำไอ้อะไรวะ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไปยึดกลางนะครับผมยึดกลางหาเอาของนั่นเองนะฮะ แลกธนูนะฮะแล้วก็แลกลูกธนูมานะครับ โอเคถือว่าโอเคเลยนะฮะตอนนี้ มี2นะฮะ2นี้ทำอะไรได้ ไม่น่าจะทำอะไรได้นะฮะ อันนี้เอาออกมาได้นะครับอันนี้แลกเป็นอะไรดี ระเบิดใช้5โก ใช้นี้มา2 โอเคเกือบไม่รอด โอ้หวาดเสียวเลยนะฮะเมื่อกี้ ถ้าเกิดผมตายผมก็จบเหมือนกันนะเนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่ามันมา ให้เราดูเชิงแล้วกันนะฮะ ถือว่ามันมาให้เราดูเชิงนะฮะว่า เราจะไหวกับมันหรือเปล่านะฮะ แม่ง เล็งกูเลย จะไหวไหมเนี่ย ของยิ่งกากๆอยู่ โปร3ต้องทำโปร4ให้ได้ครับ ตอนนี้ผมต้องทำโปร4ให้ได้ฮะ ถ้าอยากจะสู้มันนะ ถ้าอยากจะสู้มันผมต้องทำโปร4ให้ได้ อันนี้แรกเป็นแอปเปิลทองนะฮะ สีขาวอยู่นั่นนะฮะ ดูว่าทานสีขาวต้องการจะฆ่าเราเหมือนกันเนาะ ใช่ใช่ใช่สีขาวต้องการจะฆ่าเราเหมือนกันนะฮะ อันตรายมากนะครับ โอเค เรามาอยู่สีน้ำเงินก่อนแล้วกันนะฮะ ไปอยู่สีขาวไม่น่าจะ เอ้ย ไปอยู่สีตัวเองไม่น่าจะปลอดภัย เราวิ่งไปเรื่อยแล้วกันนะฮะ วิ่งอยู่แค่2ฐานนี้แล้วกันนะฮะ เพราะว่าถ้าอยู่ฐานตัวเองไม่น่าจะปลอดภัยจริงๆนะครับผม โอ้กระตุกด้วยนะครับ โอเค อันนี้ มีอันนี้เยอะ เอาไปทำอะไรแลกลูกธนูดีครับ รออะไรนะฮะ โอเค 11 แล้ว ต้องใช้ 16 ปะ โอเค 16 นะฮะ อีกแค่ 5 นะฮะ เราต้องมองดีๆนะว่าแดงอยู่ไหน เพราะเราไม่ปลอดภัยแดงแน่นะฮะ ถ้าเกิดเจอแดง แดงบวกขาวว่ะ แดงสู้กับสีขาว แดงตายด้วย แปลว่าขาวต้องโหดครับ แปลว่าขาวต้องโหดเหมือนกันนะฮะ เอ้ยแต่เมื่อกี้ขาวก็โหดนะ ขาวมี emerald ไง ใช่ใช่ใช่ถูกต้อง ถูกต้อง ขาวเก็บ emerald นะฮะ ขาวโหด ขาวโหด ผมยอมรับขาวโหด โอเคได้มาอีก3ครับขาดอีกแค่2เท่านั้นนะฮะ แล้วก็อันนี้เราก็แลก อันนี้เพิ่มนะครับแล้วก็ เก็บไว้แล้วกันนะฮะที่เหลือ เราไม่รู้จะเอาไปทำอะไรแล้วนะฮะ ขาดอีกแค่2นะเราจะทำโพสี่นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปบุกฐานแดงกันนะฮะ ฐานขาวนี่ผมไม่มั่นใจนะว่ามันจะมีไอ้นู่นได้หรือเปล่า โอเคได้มา2พอดีเลย ผมไม่มั่นใจฐานขาวว่ามันจะไอ้นั่นหรือเปล่ามันจะมีของดีหรือเปล่า โอเคเรียบร้อย โพสีแล้วครับ ผมต้องไปแดงอ่ะผมต้องไปแดงนะฮะ ผมต้องไปแดงจริงเพราะว่าถ้าอยู่นี่ไม่รอดแน่ๆนะฮะ ขออย่างเดียวนะครับบล็อกไม่หายนะฮะ บล็อกหายแล้วล่วงนี่ผมร้องเลยนะฮะแพ้นั่นแพ้เลยนะฮะ จบสถานเดียวนะครับระหว่างต่อบล็อกระหว่างตึก แดงมาว่ะ แดงกลับมาครับ มันรู้แล้วว่าเรามา มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ แดงเจ็บครับแดงเจ็บ โอเค โอเค โอเคโอเค โอเค เตียงแตก ถอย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 วิ่ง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 ให้ไวครับ จังหวะนี้ กินแอปเปิลทองนะฮะ เก็บอันนี้นะฮะแล้วก็กินแอปเปิลทองอีกรอบหนึ่ง ไม่กินดีกว่า เราจะไม่ฆ่าสีแดงนะครับเราจะไป เก็บสีแดงไว้นะครับเพราะว่าไว้ตัวได้นะครับ เราต้องเอาสีขาวให้แตกก่อนนะจังหวะนี้ เราต้องฆ่าสีขาวให้ได้อะ ผมคิดไม่ออกว่าผมจะทำไงกับสีขาวดี มันโหดเกินไปอะ สีขาวอยู่ฐานเกิดเอ้าสีขาวมันฆ่าแล้วว่ะ โอ้พลาดแล้วผม พลาดจุดใหญ่เลยนะฮะ กะจะเก็บสีขาวไว้แต่สีขาวมันฆ่าสีนู่นสีแดงแล้วอะ สีขาวมันเอ้ยกันบ้านเปาะกันบ้านเปาะขาวกันบ้านเปาะ ขาวบ้านเปาะมากนะฮะ เข้าทางเราเลยนะครับ นี่ แล้วก็อันนี้ เก็บไปเอามา แลกดาบ แลกดาบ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 ให้ไวนะฮะโอเค โอเคโอเคโอเค โอเคโอเคโอเค ดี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  โอ้มีสิทธิ์ชนะนะฮะถ้าเกิดผมไม่ พลาดนะครับ เราต้องเล่นแบบไม่ให้พลาดนะครับตอนนี้ เช็คตลอดว่าสีขาวอยู่ไหน สีขาวอยู่กลางครับ เราไปทางนี้ได้นะครับทางนี้น่าจะปลอดภัยอยู่ โอเค ผมว่าผมต้องขึ้นว่ะต้องขึ้นไปสู้กับมันฮะ อู้ อู้ธนูพันธนูพัน เอาเรื่อง เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง โหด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 เขาโหดเขาโหดเขาโหด พันพันรัวพันรัวพันรัว พันรัว พันรัวครับผมเมื่อกี้ ผมว่าผมน่าจะสู้มันได้ถ้าเกิดมันสู้มาสู้ตัวตัว บิงมาบิงมาบิงมา บิงมาดิ มัน wind walk ครับมันกะจะ wind walk ครับ มันกะจะ wind walk สู้กับเรา โอ้โอ้ยเฮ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 ้ยขาวแปลกๆว่ะ ขาวแปลกๆว่ะ ไม่น่าใช่นะผมว่า ขาวไม่ใช่แล้ว เมื่อกี้จังหวะเมื่อกี้ไม่ใช่แล้วนะฮะ ชัดเลยนะครับ ผมไม่มีอันนี้ด้วย แฮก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 เขาแฮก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  nice hacker noob โอ้โหแบบมาแบบโอ้โห WDR นี่ครับผม it fine is fine Q aura ทับ WDR รออะไรแล้วฮะ โอ้โห จังหวะเมื่อกี้ไม่น่าใช่ครับผม จังหวะเมื่อกี้ไม่ใช่แน่ๆ ผมยอมรับเลย ผมรู้เลยว่ามันไม่ใช่แน่ๆ โอเคฮะ ก็ จบครับผม คลิปนี้นะฮะ จบแบบหัวร้อนนะครับ ก็ลาก่อนนะผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บาย